สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์นั้น จะมาทำนายดวงชะตาการกุศลให้กับ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ เอาละครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะทำการตั้งจิตเป็นสมาธิ ด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์เพื่อที่ทำการเลือกไพ่ทาโร่ออกมาจำนวน 10 ใบให้กับคุณนะครับ ไพ่ใบที่1ที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ Justice ไพ่ใบที่2 Ten of Holy Water ไพ่ใบที่3 The World ไพ่ใบที่4 Two of Swords ไพ่ใบที่5 The Sun ไพ่ใบที่6 Three of Swords ไพ่ใบที่7 Queen of Garlic Flowers ไพ่ใบที่8 Knave of Sticks ไพ่ใบที่9 Three of Sticks และไพ่ใบที่10ที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ Four of Garlic Flowers เอาละครับตอนนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำนายดวงชะตาการกุศลให้กับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2565 ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นบ้างนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้สำหรับดวงชะตาของตัวคุณก็คือ จะมีการเซ็นเอกสารสัญญาด้านกฎหมายเกิดขึ้นหรือตกลงด้านกระดาษเอกสารบางอย่าง ขอให้ตัวคุณใช้ความละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนะครับ และทำอะไรนะครับก็ต้องใช้เหตุผลเพราะว่าการใช้เหตุผลไม่ใช้อารมณ์นะครับ จะทำให้ตัวคุณผ่านทุกอย่างในเดือนนี้ไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับการงานโดยทั่วไปมีความมั่นคงดีเพราะว่าตัวคุณมีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดก็เลยสามารถที่จะทำให้การพูดจาการคิดการวางแผนการไตร่ตรองของตัวคุณทำให้งานบรรลุล่วงหรือผ่านไปได้อย่างมั่นคงนั่นเองนะครับ ตัวคุณจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมต่อผู้พบเห็นนะครับ เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครนะครับเช่น จากเพื่อนร่วมงานจากลูกค้าจากคนใกล้ชิดในครอบครัว ก็มักจะได้รับแรงสนับสนุนช่วยเหลือนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรในเดือนนี้ไม่ขาดคุณอุปถัมภ์แน่นอนนะครับ ถ้าตัวคุณมีผู้ใหญ่ในวงงานที่เป็นผู้หญิงหรือมีญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับ จะนำความสำเร็จเรื่องการงานแล้วก็เรื่องการเงินรวมทั้งเรื่องโชคลาภมาให้คุณได้รับรู้หรือนำโชคลาภให้กับตัวคุณได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะเสี่ยงโชคลาภในเดือนนี้ก็ต้องให้ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ใหญ่ในวงงานที่เป็นผู้หญิงบอกเลขให้หรือว่าหยิบเลขให้นะครับหรือเสี่ยงโชคตามเขาดูนะครับตัวคุณก็มีสิทธิ์ได้รับโชคลาภแบบไม่คาดฝันอีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าจะโชคดีผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงเมตตานะครับให้ความแนะนำช่วยเหลือเรื่องการงานเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องโชคลาภ ก้อนใหญ่ได้เป็นอย่างดีอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปตากอากาศพักร้อนท่องเที่ยวร่วมกันหรือติดต่อเรื่องการงานร่วมกันแล้วก็เดินทางไปติดต่อร่วมกันก็สำเร็จร่วมกันได้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าตัวคุณมีพี่น้องมีเพื่อนสนิทนะครับก็จะมีการถกเถียงด้วยเรื่องจุกจิกเล็กน้อยเป็นประจำเพราะว่าความคิดเห็นแตกต่างซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนใกล้ชิดอาจจะนำเรื่องจุกจิกจู้จี้ไม่เป็นเรื่องมาบ่นให้คุณฟังทำให้คุณนะครับหงุดหงิดไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการพูดจาดีไม่ใช้อารมณ์ใช้เหตุผลของตัวคุณนะก็จะทำให้เขานะครับเชื่อถือตัวคุณมากขึ้นแล้วการถกเถียงนะครับก็จะลดน้อยลงหรือว่าจะได้ไม่เกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองนะครับ เร็วๆนี้คุณอาจจะมีเหตุให้ต้องตัดสินใจระหว่างสิ่งสองสิ่งหรือทางเลือกสองทางนะครับควรที่จะเลือกในสิ่งที่คุณรักก่อน แล้วก็ทำอย่างมั่นคงได้เป็นอันดับแรกนะครับเพราะถ้าคุณทำงานในสิ่งนั้นด้วย passion ด้วยความรักนะครับจะทำให้ทำได้นานแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคใดขึ้นนะครับคุณก็จะสามารถผ่านงานนั้นไปได้ดีนะครับคุณก็มีสิทธิ์ที่จะมีโชคเรื่องงานพาร์ทไทม์เข้ามาให้ทำในเดือนนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนไปสมัครงานพาร์ทไทม์ก็ได้งานทำเร็วหรือว่าอยากจะ ทำงาน2อย่างในเวลาเดียวกันนะครับจะสามารถทำได้ดีหรือทำได้ผ่านไปได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะครับซึ่งสามารถที่จะ หยิบจับธุรกิจหลายอย่างในเวลาเดียวกันได้นั่นเองนะครับ เช่นมีอาชีพเสริมหรืองานเสริมนั่นเองคุณก็จะสามารถทำได้ดีนะครับ บุตรหลานบริวารเด็กๆนำชื่อเสียงความสำเร็จเรื่องการงานเรื่องการเงินหรือเรื่องโชคลาภให้กับตัวคุณนะครับได้อีกทางหนึ่งนะครับ จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ต้องให้บุตรหลานบริวารเด็กๆหยิบให้หรือบอกเลขให้นะครับ ก็มีสิทธิ์ได้รับโชคลาภแบบไม่คาดฝันได้ด้วยเช่นเดียวกันบุตรหลานบริวารเด็กๆมีแต่ความร่าเริงแจ่มใสสนุกสนานนะครับ นำแสงสว่างมาให้ความสนุกสนานในชีวิตมาให้ไม่ค่อยจะมีเรื่องซีเรียสมากนักต่อกันนะครับ มีแต่ความสนุกสนานร่วมกันรอคอยตัวคุณอยู่กับบุตรหลานบริวารเด็กๆนะครับก็ถือว่าเป็นเด็กที่ดี นำแต่ชื่อเสียงความสำเร็จความก้าวหน้าเกียรติยศ มาให้คุณได้รับรู้ในอนาคตแล้วก็ยังช่วยเรื่องโชคลาภหรือเรื่องการเงิน ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับสุขภาพในอนาคตของตัวคุณระวังโรคระบบ ทางเดินหายใจนะคะปอดหลอดลมไข้หวัดไม่สบายภูมิแพ้อากาศเล็กน้อยแล้วก็โรคโควิด -19 นะครับ ทางเดินหายใจทุกชนิดโรคหัวใจต่างๆนะครับ อย่าใจร้อนมากเกินไปแล้วก็อย่าใช้อารมณ์นั่นเองโรคหัวใจกำเริบอะไรต่างๆเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า อารมณ์โกรธเนี่ยจะนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บต่างๆโดยเฉพาะโรคหัวใจนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณโกรธน้อยไม่โกรธเลยไม่ใช้อารมณ์ใช้แต่เหตุผลในการพูดจานะครับการทะเลาะกับญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายหรือการทะเลาะกับผู้ใหญ่ในวงงานที่เป็นผู้ชายในอนาคตเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นได้น้อยลงหรือว่าจะได้ไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ย มีเกณฑ์ว่าคุณจะมีปากเสียงกับ ญาติผู้ใหญ่เป็นผู้ชายในอนาคตหรือผู้ใหญ่ในวงงานเป็นผู้ชายในอนาคตอีกด้วยนะครับทะเลาะกันบ่อยมากนะครับอาจจะถูกผู้ใหญ่ตำหนิโทษแล้วก็ทะเลาะกัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ใช้อารมณ์พูดจาอ่อนโยนแล้วก็ใช้เหตุผลนะครับ การทะเลาะก็จะลดน้อยลงไป แล้วก็จะไม่เกิดปัญหาการทะเลาะขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังนะครับอย่าใช้อารมณ์ให้ใช้เหตุผลแล้วคุณก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ เร็วๆนี้นะครับจะมีผู้หญิงปรากฏตัวขึ้นลักษณะผิวขาวบางนะครับ เข้ามาให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีนะครับ และถ้าคุณจะไปเสี่ยงโชคลาภเช่นไปซื้อลอตเตอรี่อะไรแบบนี้นะครับคุณก็ต้องไปซื้อหรือไปเสี่ยง กับ ผู้หญิงที่ดูมีฐานะไม่ค่อยจะดีนะครับลักษณะผิวขาวบางนะครับ ก็ลองไปเสี่ยงกับเธอดูนะครับ เธอก็อาจจะนำโชคลาภแบบไม่คาดฝัน มาให้กับตัวคุณได้ด้วยอีกทางนึงคือให้ไปซื้อกับผู้หญิงนั่นเองนะครับผิวขาวบางดูฐานะไม่ค่อยจะดี นะครับ เขาก็จะนำโชคลาภให้กับตัวคุณได้นะครับ การเงินในเดือนนี้ของตัวคุณนะครับผู้หญิงมักจะช่วยเหลือหรือว่า เป็นดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเองนะครับก็จะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่มาได้นะครับจากผู้หญิงคอยช่วยเหลือคุณเช่นลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะครับหรือเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนะเป็นผู้หญิงนะครับจะช่วยเหลือเรื่องการงานการเงินได้เป็นอย่างดีนะครับไม่เกิดการขัดแย้งกัน และถ้าดูคุณมีเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนักนะครับหรือว่ามีญาติห่างๆนะครับ เป็นเด็กๆหรือมีลูกค้าเป็นเด็กๆนะครับก็จะช่วยเหลือเรื่องการงานแล้วก็เรื่องการเงินได้เป็นอย่างดีอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะมีโทรศัพท์ติดต่อสื่อสารเข้ามาบ่อยจากลูกค้าหรือจากเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันหรือจากญาติห่างๆนะครับได้รับทราบข่าวดีเรื่องการงานติดต่อเรื่องการงานมาจะสำเร็จได้ง่ายในเดือนนี้ไม่ขาดคนช่วยเหลือแน่นอนนะครับ บริวารดีมากนำความสำเร็จเรื่องการงานหรือเรื่องการเรียนมาให้คุณได้รับรู้แล้วก็ช่วยเหลือเรื่องการงานได้ดีมากนะครับ ไม่เกิดการขัดแย้งกับบริวารนะครับ การงานที่ทำอยู่ก็เจริญก้าวหน้าขยับขยายต่อไปเรื่อยๆมีคนมาช่วยเหลือประมาณ 2-3 คนนะครับการติดต่อได้รับความร่วมมือดีมากนะครับ มีเกณฑ์ได้เดินทางไปติดต่อเรื่องการงานบ่อยมากนะครับมีคนมาช่วยเหลือประมาณ 2-3 คน หรือเดินทางไปร่วมกันนะครับแล้วก็มีแต่ความก้าวหน้าขยับขยายแล้วก็มั่นคงแน่นอนติดต่ออะไรในเดือนนี้มันจะสำเร็จได้ง่ายเช่นมีโทรศัพท์มาบ่อยมากได้รับทราบข่าวดีเรื่องการงานนะครับ มีขาดการอุปถัมภ์ที่ดีอย่างแน่นอนนะครับ และตัวคุณนะครับก็จะมีเกณฑ์นะครับ ต้องประหยัดในเดือนนี้ยังไม่เหมาะสำหรับการลงทุนใหญ่ทั้งสิ้นนะครับ เช่นการซื้อลอตเตอรี่หรือการลงทุนทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือจะต้องประหยัดหรือไม่ลงทุนเยอะนั่นเองเพราะถ้าคุณลงทุนเยอะก็อาจจะมีเกณฑ์เสี่ยงเยอะด้วยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นเดือนนี้ก็เป็นการเตือนให้คุณนะครับ ประหยัดเอาไว้ก่อนรู้จักเก็บหอมรอมริบแล้วก็วางแผนเรื่องการใช้เงินให้มากขึ้นนะครับ จะทำให้เงินของคุณมั่นคงแล้วก็ รั่วไหลลดน้อยลงไปได้มากที่สุดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นช่วงเดือนนี้เหมาะสำหรับการเก็บเล็กผสมน้อยมากกว่านะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางนะครับ มีความมั่นคงดีได้มาเยอะอาจจะมีเหตุที่ต้องยังจ่ายอยู่ นะครับเราก็ควรที่จะหมั่นเซฟหมั่นประหยัดวางแผนเรื่องการใช้เงินนะครับ จะทำให้เงินมั่นคงแล้วก็ดีขึ้นมากนะครับ ส่วนในเรื่องของการเรียนการศึกษานะครับทำนายว่าระวังปัญหาเรื่องเอกสารเรื่องการทำข้อสอบเช่นตัวคุณอาจจะ ขาดความละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบก็เลยทำให้เกิดความผิดพลาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า วางแผนอย่างรอบคอบนะครับเรื่องการเรียนนะครับ แล้วก็ไม่ประมาทเรื่องเอกสารอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ ในการทำข้อสอบเนี่ยนะครับ ปัญหาความผิดพลาดก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวหนังสือที่เขียนก็ควรจะเขียนให้เป็นระเบียบ น่าอ่านนะครับก็จะทำให้ตัวคุณอยากอ่านหนังสือมากขึ้นเมื่อตัวคุณเขียนตัวหนังสือไม่เป็นระเบียบไม่น่าอ่านคุณก็จะไม่อยากอ่านเพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกเขียนตัวหนังสือให้เป็นระเบียบนะครับดูน่าอ่านนะครับ ก็ทำให้ตัวคุณอยากอ่านหนังสือก็ทำให้คะแนนสอบดีด้วยนะครับ เดือนนี้นะคะบางรายวิชาทำคะแนนสอบได้ดีมากนะครับขั้นท็อป แต่บางรายวิชานะคะประมาณ1วิชาทำไม่ค่อยจะได้แต่ก็ไม่ถึงขั้นตกนะครับก็เรียกว่าระวังแค่1วิชาแต่ก็ไม่ตกหรอกผ่านไปด้วยดีนะครับนอกนั้นก็สอบผ่านหมดเช่นบางคนเอ็นติดสอบติด นะครับหรือว่าได้คะแนนท็อป คะแนนดีมากเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ3วิชาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเกณฑ์ทำคะแนนสอบได้ดีเนี่ยมีมากกว่านะครับติดต่ออะไรครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้หญิงก็ช่วยเหลือตัวคุณได้ดีมากนะครับ แล้วก็เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนนักเรียนที่เป็นผู้ชายหรือเพื่อนนักศึกษาเป็นผู้ชายนะครับก็ช่วยเหลือเรื่องการเรียนแล้วก็เรื่องการงานได้ดี ไม่ใช่แต่ผู้หญิงคอยช่วยเหลือตัวคุณหรอกผู้ชายก็ช่วยแต่ผู้ชายที่ช่วยมักจะเป็นคนใกล้ชิดที่คุณสนิทมากกว่าเช่นเป็นเพื่อนๆกันนะครับก็ช่วยเหลือเรื่องการงานหรือเรื่องการเรียนการศึกษาได้เป็นอย่างดีให้คำแนะนำที่มีประโยชน์ได้นะครับ ต่อไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ ทำนายว่า อาจจะมีผู้ชายเข้ามาชอบคุณได้ง่ายนะครับก่อเป็นความรักขึ้นมาทำให้ตัวคุณมีเสน่ห์สุขสมหวังในความรักนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีผู้ชายเข้ามาชอบเข้ามาจีบนะครับก็ลองคบดู มีสิทธิ์เป็นเนื้อคู่กันมาก่อนหรือดูสมหวังในความรักได้เป็นอย่างดีการทะเลาะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าตัวคุณนะครับรู้จักใช้เหตุผลมากกว่าที่ใช้อารมณ์นั่นเอง การทะเลาะก็เลยลดน้อยลงไปนั่นเอง และถ้าคุณมีคู่รักเป็นผู้ชายในเดือนนี้นะครับเขาก็จะ แบบว่าทะเลาะกันน้อยมากกว่าผู้หญิงนั่นเองนะครับถ้าคุณมีคู่รักเป็นผู้หญิงในเดือนนี้ผู้หญิงก็จะทะเลาะกับคุณมากกว่าเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็จะถูกโฉลกการคบกับผู้ชายถ้ามีผู้ชายมาชอบก็ลองคบดูนะครับอาจจะเป็นเนื้อคู่กันมาก่อนอาจจะมีความรักกันแบบลึกซึ้งได้ง่ายนะครับ แล้วก็คุยกันรู้เรื่องนะครับเกิดเป็นความรักกันขึ้นมานะครับได้ง่าย เช่นเขาอาจจะรักคุณถึงขั้นอยากจะแต่งงานมีบุตรมีลูกกับตัวคุณเลยก็ว่าได้หรือมีความรักถึงขั้นลึกซึ้งถึงขั้นนอนกอดกันเลยก็ได้นะครับ ก็เป็นความรักที่สมหวังมากแล้วก็จริงใจอยู่กันไปเป็นกิ่งทองใบหยกได้ง่ายนะครับแต่สำหรับท่านที่มีแฟนแล้วในเดือนนี้นะครับก็แสดงว่าความรักค่อนข้างที่จะสมหวังเพราะตัวคุณเอาใจเก่งตัวคุณมีเหตุผลนะครับแล้วก็จริงใจ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นะครับค่อนข้างจะราบรื่นไม่ว่าคุณจะรักใครเดือนนี้มีเกณฑ์ได้นั่งรับประทานอาหารร่วมกันหรือมีความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้งอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างนะครับ ทำให้ความสัมพันธ์นะครับค่อนข้างที่จะก้าวหน้าแล้วก็ราบรื่นสุขสมหวังในความรักโดยสมบูรณ์จริงๆถือว่าโชคดีมากนะครับ เดือนนี้ถ้าคุณมีแฟนหรือคบกับใครนะครับ ที่ไม่ใช่ผู้ชายนะครับ เช่นคบกับผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงก็จะ จุกจิกจู้จี้ขี้บ่นในบางครั้งด้วยเรื่องเล็กน้อยเอามาบ่นให้คุณฟังนะครับทำให้คุณนะครับ พอจะหงุดหงิดไปด้วยเพราะว่าทัศนคติบางเรื่องไม่ตรงกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่บอกไปถ้าตัวคุณนะครับ ใช้เหตุผลแล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ นะครับ การทะเลาะด้วยเรื่องจุกจิกเนี่ยก็จะได้ลดน้อยลงไป หรือว่าจะได้ไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นดูเหมือนว่าตัวคุณจะปรับตัวได้เก่งมากกว่าคู่รักที่เป็นผู้หญิงนะครับ ก็เลยทำให้การทะเลาะเนี่ยลดน้อยลงไปหรือว่าไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันเอาใจเก่งมันพูดจาอ่อนโยนด้วยเหตุผลนะครับ เสน่ห์ก็จะมาการทะเลาะก็จะลดน้อยลงไปหรือจะไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ อนาคตนะครับตัวคุณยังมีโชคเรื่องความรักนะครับ กับควีน ลักษณะผิวขาวบาง อายุอ่อนกว่าตัวคุณนะครับ ตอนแรกเขาก็เป็นโสดอยู่หรอกควีนคนนี้นะครับ ความรักใหม่ แต่ตอนหลังนะครับ ก็ให้คุณระวังว่าเขาอาจจะมี คนอื่นมาแย่งความรักจากคุณไปนะครับ และ ถ้าตัวคุณนะครับ มีโชคเรื่องความรักใหม่เป็นเด็กลักษณะผิวดำแดงนะครับ อายุอ่อนกว่าตัวคุณนะครับ ก็ให้ระมัดระวังว่าเขาเนี่ย อาจจะมีแฟนอยู่แล้วนะครับ เป็นผู้หญิง นะครับ เข้ามาแย่งความรักไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรักใหม่ๆ ถ้าไม่ใช่ผู้ชายแล้วเราก็ นะครับ ถ้าเป็นผู้ชายผิวดำแดง รูปร่างสันทัด อายุอ่อนกว่าตัวคุณนะครับ จะต้องเจอรักซ้อนแน่นอน ถ้าเป็นผู้ชายนะครับ เข้ามาในชีวิตคุณเป็นเด็กกว่า อายุอ่อนกว่านะครับ ระวังว่าเขานะครับ มีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วคุณก็ไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วระวังด้วย ควรหาคนที่เป็นโสดอยู่จะดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีผู้ชายเข้ามาในชีวิตคุณนะครับ คบได้หมดเดือนนี้ ยกเว้นถ้าเป็นเด็กผู้ชายผิวดำแดงรูปร่างสันทัดอายุอ่อนกว่านะครับ หรือดูตัวเล็กๆนะครับ เขาเนี่ยจะมีแฟนอยู่แล้ว นะครับ ระมัดระวังนะครับ อย่าไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วดูให้ดีก่อนนะครับ หรือถ้ามีหญิง ผิวขาวบางเข้ามา หรือควีนผิวขาวบางอายุอ่อนกว่าตัวคุณนะครับ หรือตัวเล็กๆนะครับ ก็ระวังว่าตอนแรกจะเป็นโสดอยู่แต่ตอนหลังเขาก็ มี คนอื่นมาแย่งความรักจากตัวคุณไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังรักใหม่ๆ นะครับ ถ้าเป็นลักษณะ ผู้คนแบบที่กล่าวไปเนี่ยต้องระวังว่าจะเจอรักซ้อน นอกนั้นก็ไม่เจอรักซ้อนถือว่าคบได้นะครับ ก็ให้ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับ เดือนนี้นะครับถ้ามีรักใหม่ๆเข้ามาชอบคุณนะครับให้ตัวคุณแต่งกายดูดีอยู่เสมออย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะครับ เสน่ห์เมตตามหานิยมก็จะมาจะทำให้คนรักหลงใหลว่าคนรักชอบคนที่มีฐานะดี ดูพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็ไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวดู หล่อเหลาหรือว่าดูสวยงามแต่งกายดูดีตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นห้ามปล่อยตัวเด็ดขาด เสน่ห์ก็จะมาแล้วก็ควรจะพูดเก่งชัดเก่งจีบเก่งให้มากขึ้นโทรหาเก่งนะคะเพราะว่าการหมั่นพูดหมั่นคุยหมั่นจีบให้มากขึ้นเนี่ยจะทำให้ตัวคุณมีเสน่ห์มากกว่าที่จะมัวแต่เงียบแล้วก็นิ่งเฉย แล้วก็ไม่มีอารมณ์ขันเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีอารมณ์ขันด้วยพูดเก่งชัดเก่ง ฉอเลาะเก่งนะครับ เสน่ห์ก็จะมาในเวลาเดียวกันในกรณีคบกับคนรักใหม่นะครับ ก็จะได้เอาชนะใจคนรักใหม่ๆได้คู่แข่งจะได้ตามไม่ทันนั่นเองนะครับ ยกเว้นถ้าเขามีเจ้าของแล้วคุณก็อย่าไปยุ่งนะครับจะได้ไม่เกิดรักสามเศร้ามองหาคนโสดจะดีกว่า เพราะคนโสดก็มีเป็น ล้านคนในโลกใบนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณ จะค้นหาหรือเปล่านั่นเองนะครับ นอกนั้นถ้ามีเข้ามาใหม่ๆคุณก็ได้เจอแต่ การอกหักหรือว่ารักซ้อนหรือเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้ว นั่นเองหรือคบอยู่เขาเป็นโสดอยู่ตอนแรกตอนหลังเขาก็ไปมีคนอื่นทำให้ตัวคุณอกหัก เจ็บปวดที่หัวใจหรือรักใหม่ไม่ได้ดังใจ กรณีถ้ามีชาวต่างชาติเข้ามาในเดือนนี้นะครับ ต่างประเทศไม่ว่าจะใครก็ตาม นะครับ ระวังว่าคุณจะอกหัก เช่นคุณอาจจะรักเขามากกว่าที่เขาจะรักคุณ หรือคบไปแล้วคุณอาจจะค้นพบว่าเขามีแฟนอยู่แล้วหรือเขาอาจจะเจ้าชู้ในภายหลังไปมีคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีชาวต่างชาติเข้ามาในเดือนนี้ให้ระวังด้วยว่าคุณจะไม่สมหวังหรืออกหัก ต้องรอให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนนะครับ ถึงจะดีเรื่องชาวต่างชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ยังไม่เป็นฤกษ์ดีสำหรับการคบกับชาวต่างชาติใหม่ๆ ที่เข้ามา แต่ถ้า มีเข้ามาแล้วในปัจจุบันไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเข้ามาใหม่ๆในอนาคตเนี่ยนะครับก็ให้ระวังเท่านั้นเองนะครับ ก็ดูให้ดีก่อนอย่าไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ตัวคุณนะครับแก้ไขปัญหาตามนี้นะครับ ก็ทำให้ตัวคุณนะครับผ่านเรื่องความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ไปได้ดีนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็ขอจบคำทำนายนะครับการกุศลสำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2565 แต่เพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ขอชี้แจงว่าการทำนายการกุศลในครั้งนี้นั้นไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงดวงชะตาเฉพาะรายบุคคลใดทั้งสิ้นนะครับแต่จะเป็นการทำนายภาพรวมในวงกว้างของทุกท่านที่เกิดในวันนี้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นการทำนายการกุศลของจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์ครั้งนี้นั้น มีส่วนช่วยคุณเพียง 9% เท่านั้นนะครับ ส่วนอีก 91% ที่เหลือนะครับ อยู่ที่ความพยายามของตัวคุณนั่นเองนะครับ ดังนั้นจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ โชคดีมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตคิดหวังสิ่งใดสมหวังสมปรารถนาทุกประการนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ